มีประเด็นเรื่องกรณีของน้ำมันโลกอันนี้ต้องรีบบอกเลย ราคาน้ำมันโลกปรับขึ้นต่อเนื่องเมื่อวานนี้เกือบ 5% วันนี้ขึ้นอีก
ใช่
3% น้องไบรท์
คือตลาดเนี่ยยังให้น้ำหนักกับการประชุมของกลุ่ม OPEC Plus นะคะที่จะประชุมกันวันที่ 5 ตุลาว่าจะมีการตัดสินใจปรับลดกำลังการผลิตลง 1 ล้านบาร์เรลหรือไม่ คือข่าวมันออกมาอย่างนี้ค่ะ เท่านั้นล่ะค่ะ น้ำมันดิบเบาที่ตลาดไนเม็กซ์ก็ยังคงเพิ่มขึ้นนะคะ ขึ้นไป 2 ดอลลาร์ 89 เซนต์ค่ะ ปิดที่ 86.52 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เบรนท์ลอนดอนก็ขึ้นไปเกือบ 3 ดอลลาร์นะคะ ขึ้นไป 2.94 ดอลลาร์ ปิดที่ 91.80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และน้ำมันสำเร็จรูปตลาดสิงคโปร์ขึ้น 1 ดอลลาร์ค่ะ อยู่ที่ 118.74 ดอลลาร์นะคะ
นั่นสิงคโปร์ วันนี้ถ้าบางจากกับปตทไม่ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเอากระเช้าไปมอบเลยนะ ท่านผู้ชม หมายถึงว่าประกาศตอนเย็นมีผลพรุ่งนี้ตี
ค่ะ
5 น้องไบรท์ว่ารอดไหม
แนวโน้มน่าจะใช่แล้วล่ะ
อ่ะ
ค่ะ